ฝนตกหนักมากนะคะ ตั้งแต่ช่วง หกโมงเช้าอ่ะ จนนี่จะสิบเอ็ดโมงแล้วฝนก็ยังไม่หยุด ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าตกจนท่วมเลยอ่ะ ท่วมหน้าบ้านเลยอะนะคะ ทีนี้ข้างในมันมืดอ้อมก็เลยต้องเปิดไฟ ไอ้ลุงค่ะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> นอนอยู่กับน้องฟ้า น้องฟ้าเขานอนอยู่ก่อนนะคะ น้องฟ้าเขานอนอยู่ก่อน แล้วก็ไอ้ลุงมานอนทีหลัง ก็ไม่ตีน้องนะ คือมันอะต้องแบบให้เวลามาสักนิดนึง นี่มันก็หลายวันเหมือนกัน ก็ยังมีบ้างโบ๊ะบะโบ๊ะบะน้องบ้างนะคะ ยังมีบ้างนะคะ เอาละเอาละพี่หมอก เห็นแม่ถือกล้องไม่ได้เลย พี่หมอก เห็นแม่ถือกล้องไม่ได้เลย เอาละ วันนี้ผ้าผ่อนไม่ต้องซักกันนะคะ เพราะฝนตกหนักมาก เอ่อ เด็กๆก็ปลอดภัยดีนะคะ ไม่ ไม่มีการรั่วไม่มีการซึม เพราะว่าตรงมุมนี้มันของคนเก่าเขาทำ แล้วก็ของคนใหม่เขาก็ไม่ซึม แต่ว่ามีเห็นตรงพี่ฝนน่ะ มีน้ำลงมาหน่อยนึง อ้อมก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะ มันกระเด็น ก็มองอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนเจ้าตัวเล็กของแม่อ้อม ป่วยค่ะ ตัวร้อนเมื่อคืนกินจนอ้วกนะคะ นางสาวเชอรีนกินจนอ้วกเมื่อวานนี้สุดหล่อค่ะ ดีใจมากน้ำหนักลดไปตั้งยี่สิบสามกิโลแล้วนะ ก็เหลือยี่สิบหกกิโลก็ดีใจมาก แผลเผลอก็ไม่มีนะคะ เนี่ยมันร้องน่ารำคาญเนี่ยแม่อ้อมตบปากไปหลายรอบแล้วมันสู้แม่อ้อมด้วยนะ ตีมันนะมันสู้นะแม่อ้อมก็ตีเพีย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 นะคะ แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรหรอก <coughs> ตีให้มันรู้มันต้องโดนมั่ง มันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนค่ะ ส่งเสียงเงี้ยทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าม่อนดูดีขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ขนก็ดีนะคะ แล้วก็หุ่นก็ดีนะคะ เริ่มอ้วนท้วนขึ้นมาบ้างแล้ว เพราะว่าไม่ได้ออกมาตีกับไอ้ม่อนน้อยข้างนอก ไอ้ม่อนน้อยก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะคะ แม่อ้อมก็มันมามั่งไม่มามั่ง เราก็ไม่ได้เห็นมันทุกวันนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปอะไรกับมันได้มากมาย เราก็ไม่รู้ด้วยว่าแมวใคร ถามว่าเราอยากช่วยไหม เราอยากช่วย แต่ยังต้องดูก่อนนะคะ ว่ามันแมวใคร แล้วก็ อ่า มันยังไง แต่ว่ามันก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเราก็รู้หมูค่ะ อืม ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ ไม่รู้ว่าทั่วทุก เอ่อ กรุงเทพและหลายจังหวัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเนี่ย ดีนะว่าแม่อ้อมมีสแปร์ของกินไว้ก็เลยไม่ได้ออกข้างนอก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็พอดีมีของเหลือเมื่อวานแล้วก็ไข่เจียว แต่ก็ยังมีถั่ว ถั่วอยู่เอาไว้ผัดได้ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันคงหยุดอะค่ะ อืม <coughs> เมื่อคืนแม่อ้อมก็ ตื่นหลายรอบค่ะ เพราะว่าต้องตื่นมาป้อนยาเชลินทุกสี่ชั่วโมง เพราะว่าเขาเป็นไข้ นี่ก็เริ่มดีขึ้นนั่งดูการ์ตูนแล้วค่ะ วุ่นวายอยู่ เช้านี้ก็พูดเยอะเหลือเกิน แม่อ้อมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าพูดมากอ่ะมันจะไอค่ะ <coughs> ถ้าพูดมากมันจะระคายคอ แม่อ้อมก็เลยจะไม่ค่อยอยากพูด พอปื๊ดหยับแย้วอ่ะ ปื๊ดเอ้ยหลับแล้วเหรอลูก ปื๊ดแม่หลับแล้วเหรอครับ อืม พองกหัวค่ะ พองกหัว รำคาญเอมอน เนี่ย เนี่ยทั้งวัน อยากออก ฝนตกจะออกไปทำเพื่อ ตะวันจัดการมันสิลูก น่ารำคาญ น่ารำคาญตีมันสิลูก ตะวันตีมันเลยลูก จัดการมัน คึกค่ะ วิ่ง วิ่ง คึกค่ะ คึก คึก คึกค่ะ อยู่กรงใหญ่ คึก อยู่กรงใหญ่ วิ่งสบาย กุกกัก กุกกัก กุกกักทั้งวัน ยิ่งเป็นเด็กออยู่ด้วย พี่เมฆ อืม พี่เมฆ อืม ดีนะคะ แม่ว่าหมอให้กินคานิว่าแล้ว ประหยัด ไม่งั้นไม่ไหวค่ะ <coughs> ทีนี้ไอ้คานิว่าเนี่ย แม่อ้อมก็เพิ่งจะรู้นะว่า ตัว indoor มันมีแมวยืนกับแมวนอนหงาย ที่บ้านเนี่ยกินแมวนอนหงาย เพราะเม็ดจะเล็กกว่าน่าจะมิลสองมิล แล้วก็ไอตัวเคลือบมันอะมันไม่เคลือบ แล้วกลิ่นมันก็จะไม่ มันจะเบากว่า เพราะที่บ้านอะจะไม่กินของกลิ่นแรง ก็เลยกินได้ เพราะว่าเม็ดมันค่อนข้างเล็ก แมวนอนหงายนะคะ indoor แมวนอนหงาย <coughs> เอาละค่ะ เอาละค่ะ เริ่มมาวุ่นวายกับแม่แล้วค่ะ อากาศเนี้ยมันชื้นนะลูกเนาะ พี่แม็กเนาะ มันชื้นนะลูกเนาะ เนาะ อากาศมันชื้นนะลูก นะ แม่อ้อมผอมลงไปสามกิโลนะคะ ผอมลงไปเลยอ่ะ สามกิโล เพราะว่าถามว่านอนเยอะไหมเหรอ นอนก็ปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เรากินเนี่ย เราจะกินน้อย เพราะว่าทุกอย่างมันรีบไปหมดอะ เราทำงานเราก็รีบๆทำ เดี๋ยวตรงนู้นไม่เสร็จ ตรงนี้ไม่เสร็จ เราก็ เอาไม่เอาก็เลยกินน้อยลง ก็เลยผอมลงสาม สองหรือสามกิโล สามกิโล <coughs> ผอมลงไปเลย มันไม่มีผลจากการป่วยนะคะ เพราะว่าแค่ไอเฉยๆแม่อ้อมแค่ไออย่างเดียว เออเอาตูดมาชนหน้าแม่เหรอพี่เมฆ แค่ไออย่างเดียวแต่ว่าเวลาแม่อ้อมไอมันจะหายยากมันไม่ <coughs> หลาน หลานเป็นไข้ไปรอบหนึ่งจนหายไปรอบนึงแล้วเป็นแบบรอบสองแล้วแม่อ้อมยังไม่หายไอเลย ก็ไม่ได้กินน้ำเย็นเลยนะคะคือไม่ได้กินเลยกินน้ำธรรมดาแล้วก็กินยาอมสเต็ปซิลแล้วก็กินยาแก้ไอตลอดแต่ก็ หายยากแม่อ้อมจะเป็นแบบค่อนข้างหายยาก อืมดูดูพี่เมฆค่ะดูพี่เมฆ <laughs> ดูพี่เมฆค่ะ <laughs> ทำไมกับแม่เนี่ยฮะ ทำไมนะไอ้ลูกมันไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้แม่อ้อมแล้วเดี๋ยวนี้เพราะมันกลัวเรื่องแม่อ้อมให้มันกินยาเรื่องของเรื่องคือเรื่องกินยาคือมันไม่ชอบมันก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ไม่ค่อยเข้าใกล้แม่อ้อมเท่าไหร่แล้วมันกลัวกลัวเรื่องแม่อ้อมป้อนยามัน นี่พี่เมฆ ไอ้นี่แม่คนติดหน้าแม่แล้วเก็บกระบะทรายไปได้กระบะเดียวแล้วก็พื้นเนี่ยยังไม่ได้กวาดนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเปียกข้างนอกไงแม่อ้อมก็เลยไม่กวาดปล่อยไว้ก่อนแล้วก็แต่ว่าเปลี่ยนกระบะทรายให้เรียบร้อยแล้วเช้าขึ้นมาจะต้องเปลี่ยนก็คือกระบะทรายเติมอาหารเปลี่ยนน้ำนะคะดูดูพี่เมฆดูพี่เมฆ นั่นเหรอ มันเขี้ยวจริงเลยนั่นฟ้าขึ้นเห็นแล้วค่ะ แล้วพี่หมอกแม่ไปอยู่ไหนนะพี่หมอกแม่ธรรมดาพี่หมอกแม่ต้องยุ่งกับแม่นะพี่หมอกแม่ไปไหนเนี่ยลูกฮะ พี่เมฆพี่เมฆเข้าไปดูลูกพี่นะ เออเอาเข้าไปค่ะตูดเนี่ยไถหน้าแม่ไปไถหน้าแม่มา โอ้ยตายแล้วลูก อือหืออือหือน้องฟ้ารักพี่เมฆเหรอลูก เอฟ ซี คงไม่เห็นนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะดูดูค่ะดูดู <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะแล้วผมแม่หลุดเลยเนี่ยดูดูดูค่ะดู คือเขาไม่ได้เข้าไปวิ่งเลยนะคะข้างในบ้านอ่ะโอ้ไม่ได้เข้าไปวิ่งเลยแต่ว่าแต่ว่าก็กรงเขาใหญ่อย่างที่แม่อ้อมบอกมันก็เหมือนเป็นบ้านเขาสองชั้นนะคะเพียงแต่ว่า อ่ามันก็ประมาณเมตรแปดสิบเซนสูงตั้งสองร้อยมันก็สูงพอสมควรกรงเขาก็ใหญ่กรงนู้นก็ใหญ่ค่ะ อยากเชื่อไหมว่าดูจากกรงกรงแล้วนะพอพอเวลาเอามาตั้งแล้วอะกรงนู้นเล็กไปเลยอะกรงนี้แบบใหญ่มากอะ ไอ้ลุงก็กินนะคะ แม่อ้อมก็ยังชั่วหน่อยที่มันกินอาหารตรงนี้ได้จะได้ไม่ต้องเสียทีนี้เมื่อวานแม่อ้อมเห็นว่ากินแล้วขนก็ร่วงเหมือนเดิมแล้วก็แพงด้วย แปดจุดหกกิโล พันสามพันสี่ไอ้นี่แปดกิโลอันนั้นหกจุดหกค่ะหกจุดหกพันสามพันสี่อันนี้แปดกิโลพันหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อวานน้องเช็คไป ดูไอ้มอนมันร้องให้แม่ไปตีมันไหมให้แม่ไปตีมอนไหมน่ารำคาญมันเนาะให้แม่ไปตีมันไหมหาน้องฟ้าให้แม่ไปตีมันไหมลูก พี่หมอกพี่หมอกอยู่ไหนลูกพี่เมฆมาอ้อนแม่เลยพี่หมอกอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างบนแน่เลยอยู่ชั้นบนแน่เลยอยู่ชั้นบนเนี่ยค่ะชั้นเลยสูงสุดเลยอ่ะอยู่ในห้องแมว อยู่ในห้อง ไปแล้วแม่อ้อมไปเก็บทรายต่อแล้วค่ะ